สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีครับ
Ah, Saudi Don Chow.
วันนี้เราจะเดินทางไปต่างเมืองอะค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะ
By lot. By lot. Ballarat. Oh, I don't know.
ขับรถไปเมืองบาลาเรต
By by Mung Ballarat. Ballarat.
ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู ฝั่งนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านเห็นไหมคะ
Kangaroo. Kangaroo.
โอ้มีแกเห็นจิงโจ้ไม่ทันไม่ทัน
See? Jinjo, Jinjo.
จิงโจ้โอ้เห็นไหมเห็นจิงโจ้ไหมตอนเช้าจะเห็นจิงโจ้เห็นไหมไม่รู้เห็นหรือเปล่าจิงโจ้เยอะค่ะแถวเนี้ยถึงเราโอ้จิงโจ้ตรงโน้นนะ
Jinjo.
เห็นไหมจิงโจ้เพียบเลยฝั่งนี้ก็มีบ้านคน นะนี่ก็บ้านหลังหนึ่งค่ะไม่ได้เปี่ยวอย่างที่ที่เห็นนะคะจะมีบ้านเรือนผู้คนอยู่แต่มันอยู่จะอยู่ห่างกันแค่นั้นแหละค่ะค่ะวันนี้เราจะเดินทางไปธุระที่เมืองบาลาเรตนะคะพร้อมกับไปซื้อของด้วยค่ะดูบรรยากาศยามเช้าค่ะอากาศกำลังสบายสบายค่ะไม่หนาวค่ะ ขับประมาณประมาณสักสองนาทีค่ะก็เข้าสู่ถนนใหญ่แล้วค่ะตรงนี้ที่เป็นไอเป็นสังกะสีนั่นคือที่โลรถบัสนะคะบรรยากาศหมอกลงนี่สวยๆค่ะ ค่ะพอขับมาสักพักก็จะมีเมืองอีกเมืองหนึ่งค่ะก็ไม่ไกลจากที่เราอยู่นะคะต้นไม้ตรงนี้เป็นต้นไม้ยุโรปถ้ามันผลิดอกออกไปจะสวยมากเลยนะคะช่วงนี้หน้าหนาวจะไม่มีใบค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งนะคะเมืองใหญ่ขึ้นมาค่ะ นี่เป็นโรงแรมนะคะสวยๆโรงแรมเก่าแก่ นี่ก็จะเป็นเมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่งนะคะมีตึกเก่าแก่เยอะแยะมากเลยค่ะมันก็สวยๆ
These are all very old houses.
แฟนก็บอกว่าเมืองนี้เป็นเมืองเก่าสำหรับผู้คนเข้ามาขุดทองค่ะเมื่อสมัยอดีตค่ะเป็นเมืองเก่าแก่
This was all
ตอนนี้ก็เข้าสู่เขตเมืองบาลาเรตแล้วนะคะ เป็นเมืองค่อนข้างจะใหญ่ค่ะใหญ่ขนาดกลางค่ะรถลาก็เยอะนะคะตรงนี้ก็จะเป็น park ค่ะ park ใหญ่เหมือนกัน บ้านเราก็เรียกว่าสวนสาธารณะ ค่ะก็จะมีร้านค้าพวกขายรถไถอะไรเงี้ยพวกของหนักค่ะโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซน resident ค่ะก็คือเป็นโซนบ้านผู้คนนะคะอยู่ที่นี่ก็จะแบ่งกันเป็นโซนๆนะคะถ้าอยู่ในตัวเมืองก็คือบ้านจะติดกันอย่างนี้แหละค่ะมีแค่รั้วกั้นค่ะระหว่างบ้านตอนนี้แฟนก็จะแวะไอ้ตรงร้านนี่ค่ะถ้าบ้านเราก็ประมาณว่าเหมือนโฮมโปรค่ะเป็นร้านที่ขายอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆค่ะเป็นร้านที่ใหญ่มากมีสาขาทั่วประเทศค่ะตอนนี้ก็ออกจากบ้านนิ่งแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะเดินทางไป ศูนย์การค้าค่ะ นี่เป็นศูนย์การค้าค่ะ มีปั๊มน้ำมัน Kmart นั่นก็คือพวกขายเสื้อผ้านะคะ เป็นเหมือนห้างขายเสื้อผ้า Woolworths นั่นก็คือเป็น supermarket ยักษ์ใหญ่ของประเทศนี้แหละค่ะ มีอยู่ทั่วประเทศค่ะ supermarket ใหญ่อยู่ประเทศนี้มีสองบริษัทนั่นก็คือ Woolworths กับ Coles ค่ะ ค่ะเราจะจอดพักตรงนี้ค่ะ ไปหากาแฟดื่มกันค่ะ ตอนนี้นั่งรอกาแฟค่ะ ดูบรรยากาศร้านกาแฟ
Ah, Cafe Dom. Dam.
กาแฟ ดำค่ะ
Cafe Derm. Derm, Dam.
ดำ
Dum.
ค่ะ แกสั่งกาแฟดำค่ะ
What's cake?
จะ say cake
Cake.
yeah
Cake with mom. Mom?
no no milk นม
What's cream?
ครีม just cream ค่ะตอนนี้เรานั่งรอกาแฟค่ะ กับอาแกสั่งเค้กด้วยค่ะ ยิ้ม มาแล้วค่ะ กาแฟดำเค้กแล้วก็ลาเต้ค่ะเค้กค่ะ เดี๋ยวขอดื่มกาแฟก่อนนะคะ เมื่อกี้จ่ายค่ากาแฟไป สิบหก เหรียญค่ะ ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนนะคะ ก็ประมาณสัก สิบเอ็ด เหรียญ ค่าครองชีพตอนนี้ขึ้นสูงมากเลยค่ะ ตอนนี้กำลังเดินเข้ามาในห้างค่ะ แฟนบอกแฟนบอกว่า <laughs> เดินเข้าไปแล้วก็ไม่รู้จะซื้ออะไรก็เลยเดินออกมาค่ะ <laughs> งั้นตอนนี้แล้วก็กำลังจะเดินทางไปที่ supermarket ค่ะ ไปซื้อของแล้วก็เดินทางกลับบ้านค่ะ ให้ดูบรรยากาศ แต่ไม่ใหญ่นะคะ ศูนย์การค้านี่จะเล็กค่ะ ตอนนี้เรามาถึง supermarket Aldi แล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไปใน supermarket ค่ะ นี่เป็นอีก supermarket หนึ่งนะคะ ชื่อ Aldi ค่ะ เป็น supermarket ที่มีสาขามาจากยุโรปค่ะ ไม่ใช่เป็นของออสเตรเลียค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ มาดูราคาสินค้าค่ะ ว่าจะแพงขนาดไหน <laughs> ดูราคากล้วยค่ะ สามเหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์ก็คือสี่เหรียญนั่นแหละค่ะ แพงมาก โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นพวกข้าวโพดสดค่ะ อันนี้ก็แพงนะคะเนี่ยข้าวโพดนี่ก็สี่เหรียญเหมือนกันค่ะ ตีเป็นสี่เหรียญเพราะมันสามเหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์นี่เยอะแยะมีทุกอย่างค่ะ มีมันฝรั่ง มันฝรั่งก็ราคาเหมือนกัน แล้วก็มีบรอกโคลีบรอกโคลีนี่ก็สามเหรียญค่ะ เดี๋ยวเอาอะโวคาโดสักหน่อยอะโวคาโดลูกหนึ่งก็เหรียญสิบเก้าเซนต์ค่ะ ก็ถือว่าไม่แพงมาก คนเยอะค่ะ ไปที่ไหนก็คนเยอะ <laughs> มีแต่คน ตรงนี้เป็นส้มแมนดารินค่ะ สองเหรียญหกสิบเก้าเซนต์มีแตงโม มีสับปะรดก็มีนะ ดูมะนาวค่ะ มะนาวลูกหนึ่งน่ะ เหรียญหนึ่งค่ะ เก้าสิบเก้าเซนต์ก็ประมาณก็ตีเป็นหนึ่งเหรียญค่ะ ลูกหนึ่งถ้าบ้านเราอัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้ก็คือ ยี่สิบสาม บาทค่ะเนี่ย ลูกเดียวนะ ต้นหอมก็สองเหรียญห้าสิบเซนต์ค่ะ เดี๋ยวเอาเห็ดสักหน่อยสิ เห็ดก็แพงค่ะ แพ็คเล็กๆนี่สามเหรียญห้าสิบเซนต์อันนี้ผักกาดเหมือนผักกาดบ้านเรานะคะ ก็เรียกผักฉ่อยค่ะ สองเหรียญค่ะ สองต้น แพงมาก ตรงนี้จะเป็นพวกเนื้อทั้งหลายค่ะ มีหมูบด หมูบด ไก่บด อันนี้เป็นไก่บด อันนี้เป็นเนื้อบด เดี๋ยวให้ดูราคาขิงค่ะ ยี่สิบห้าเหรียญ แพงมาก กระเทียมสามหัวนี่สามเหรียญค่ะ ดูน่องไก่ น่องไก่นี่ห้าเหรียญห้าสิบเซนต์ค่ะ ต่อกิโลนะคะ ถ้าเป็นไก่ที่เอากระดูกออกนี่ยิ่งแพงค่ะ สิบเอ็ดเหรียญ ตีเป็นสิบสองเหรียญค่ะ แต่มีทุกอย่างนะคะ อาหารที่เป็นแบบสำเร็จอย่างนี้ก็มีค่ะ เดี๋ยวให้ดูอะไรค่ะ ผัดไทยค่ะ ผัดไทยไก่ค่ะ <laughs> สิบห้าเหรียญค่ะเนี่ย ไม่ใช่สำเร็จรูปนะคะ ต้องไปทำอีก <laughs> สิบห้าเหรียญ นี่ก็เป็นบิสกิตค่ะ แล้วก็ช็อกโกแลตเพียบเลยค่ะ ช็อกโกแลตนี่มาจากยุโรปนะคะ อันนี้ก็อร่อยค่ะ ก็เป็นมีพวกเฮเซลนัทค่ะ อร่อย ตรงนี้ก็เป็นพวกอาหารเช้านะคะ ซีเรียลทั้งหลาย มีทุกอย่างค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกอุปกรณ์ทำความสะอาด พวกไอ้ที่ทำความสะอาดกระจกอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นทิชชู่ทั้งหลายค่ะ ดูค่ะ มีทุกอย่างเลย ช้อนส้อมก็มีค่ะ ตรงจุดนี้ก็เป็นพวกยาสีฟันแชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงจุดเนี้ยมีหลายยี่ห้อค่ะ ดูแพนทีนหกเหรียญค่ะเนี่ย ตรงจุดนี้ก็จะเป็นอาหารแช่แข็งทั้งหลายนะคะ พิซซ่าก็มี <laughs> พิซซ่าแช่แข็ง มีโปเปี๊ยะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนขนมปังทั้งหลายค่ะ มีให้เลือกหลากหลายมากเลย จานชามก็มีขาย โอเคค่ะ ตอนนี้เป็นรออยู่ที่ที่จ่ายเงินแล้วค่ะ หลังจากจ่ายเงินก็จะเดินทางกลับบ้านค่ะ แต่ไว้เจอกันใหม่นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็จ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันค่ะว่า วันนี้หมดไปเท่าไหร่ <laughs> เฉพาะ supermarket นะคะ